สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ลุงป้าน้าอาทุกๆ ท่านนะครับ อยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอน วันนี้ผมก็มากับน้องเฟิร์ส ไหนน้องเฟิร์ส
สวัสดีครับ
วันนี้เราทั้งสองก็กลับมาดู location อะไรวะ กระสือนะ ที่ผมวันนั้นผมมาคนเดียวแล้วผมก็เอามีดหมอฟัน คือวันนั้นมันจะเข้ามาทำร้ายผม ผมเลยจึงเอาน้องเฟิร์สมาเป็นเพื่อนด้วย เผื่อมีอะไรเกิดขึ้นผมจะให้น้องเฟิร์สช่วยผม คลิปนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆ ไป และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไป ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันครับ ไปยังน้องเฟิร์ส ไป ไปกันครับพี่ๆ เพื่อน ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้าง แต่ข้อไหน ถ้าเจอนี่ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะให้น้องเฟิร์สแบบท่องคาถาจัดการมันเลยนะ กลัวมันแบบมาทำร้ายผมอย่างนั้นนะ <coughs> น้องใกล้เลยยีเนี่ยควะเกะ <coughs> ไปเฟิร์สนำหน้าเลย
ได้ลูกก่อน
เนื้อหน้าอีเหรอควะ หน้าอึ้งเหรอ
คือเลย ไม่น่าอื้อ ได้ลูกก่อน
เฟิร์สดูแถวแถวข้างบนด้วยนะ เผื่อมันอยู่แถวแถวข้างบน เนี่ยเดินนะควะ เนี่ยเดินแล้ว เออ ลู เนี่ยลู
โอ้โห เดี๋ยวค่ะ
เนี่ยลู เฮ้ย เฮ้ย นู่น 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 นู่น
ลูกไก่แน่
เออ เบอร์ใช่ไหม ว่าลู ลีลี ว่าวันนั้นนะนะ มันจะเข้ามากัดโจ้ โจ้เลยเอามีดหมอฟันอะ มีดหมอของพ่อเองอะ โจ้เอาฟันเลย ไป วัดไป
ไม่ใช่เหี้ย
ไม่ คือเหมือนถ้ามันเข้ามาทำร้ายนี่น้องเฟิร์สมีวิชาอาคมนะ พอมีใช่ไหม พอมีใช่ป่ะน้องเฟิร์ส
มี
มีแล้วนะ เดี๋ยวน้องเฟิร์สจัดการเลยนะ
ชิน้องท้องอยู่
น้องบอกให้นั่งซุ่มอยู่ตรงนี้นะ
ท้องอยู่
ท้องอยู่เหรอ
โอ้โห นะคะ
โอเค โอเค เดี๋ยวน้องจะ โอ้ น้องจะเก็บกวาดนะ คือเมื่อกี้ยังเจอมันลอยอยู่ข้างล่างเลย น้องทำอะไรอะ ในมือนั่นแหละ น้องจะทำอะไรอะ
พี่คือเจอพี่เอะ
อ๋อ น้องบอกว่าเพื่อจะไม่ให้กระสือเจอนะ เหมือนจะทำซุ้มวิชาอาคมอย่างนี้ เมเชียกว่า เมแล้วนะ แปลว่า ใช่นะ น้องบอก อ๋อ เบอร์ชะเมแล้วกว่า เบอร์เมอร์แล้ว
ชิเนาะ
ชิหนอ ชิหนอ
ชิเนาะ เจอ เดย เดย เดยเยก็
ไปกว่า เดี๋ยวนั่งซุ่มดูใช่ไหม น้องบอกเดี๋ยวให้นั่งซุ่มดูนะ ปิดไฟเลยกว่า โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอะ เวมี่อยู่อะ เวมี่อะ เฮ้ย เฮ้ย นู่นนะ เฮ้ย นู่น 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 ไปเดี๋ยวมีหรอ นู่น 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 พี่พี่เพื่อน นั่น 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 เจอไหม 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 นี่เหมือนนั่นไง
ไม่ใช่นะคะ
โอ้โหนะ นั่น นั่น นั่น
เยอะเพอขี้นะคะ
นู่นนะ น้องจะทำวิชานะ น้องจะทำวิชาแบบป้องกันผมนะ คือวันนั้นเนาะ
ไม่ได้เอะ
คือวันนั้นที่ผมเล่าให้น้องฟัง น้องบอกว่าดีแล้วนะ ที่ไม่ได้เป็นอะไรมาก ที่วิ่งหนีออกมาทันก่อน เฮ้ย น้อง
พี่คุยคุย
น้องแบบเอามีดไว้บนหัวผมนะ อย่าเบอร์ชะเมอะไรนะ น้อง ผมก็ถามว่า ผมไม่เป็นไรเลยใช่ไหม น้องก็ปักมีดไว้แล้วนะ เดี๋ยวจะอยู่นะ
อยู่
อยู่
เดินในเอะ
อ๋อ น้องแกบอกว่าทำวิชาให้แล้วนะ มันจะไม่เจอผมนะ เดี๋ยวผมจะแบบเปิดไฟไว้
เยอะ เยอะ เข้าไปแล้วไม่เยอะ
เข้าไปเลย ถ้ามันมานี่เดี๋ยวน้องจะ เฮ้ย เข้าไปมีนะ
อาเกซีเอะ
เบอร์นั่นแหละ
เอามาคู่เอา
เอามาคู่เอา
เม
อ๋อ น้องแกบอกถ้าเข้ามานี่คือตัวกระสือจะร้อนนะ และเออมาจ๋า
เม
มันจะ อันนี้กรี๊ดนะ น้องบอกให้นั่งดูแบบเฉยๆนะ โนเวมี่ว่า เดี๋ยวโจเวด้วย เข้าไปนะมี เฮ้ย นู่นไง คว้า คว้า นู่น นู่น เจอไหมพี่เพื่อน เจอไหม เจอไหม คือมันไม่กล้า มันไม่ คือยังไงอะ คือมันไม่กล้าเข้ามาใกล้ๆเลย ใกล้ผมเลยนะ คือเหมือนมันรู้ว่าผมมากับน้องเฟิร์สอย่างงี้ปะ เมชา
อเดเน อเดเนเด มีเดค่ะ
อ๋อ
เดมี
อ๋อ น้องก็ อันนี้บอกผมนะ กระสือไม่เจอนะ คือเจอแต่ไฟนะ เยี่ยมดามีเหรอ อ๋อ เจอแต่ไฟฉายผมนะ
ครับ เอามาเดินนะ
อ๋อ น้องบอกให้รีบปิดไฟนะ เดี๋ยวมันจะเจอผม โอเค โอเค ตอนนี้คือผมต้องเชื่อน้องเฟิร์สไว้ก่อนนะ คือวันนั้นที่ผมไปฟันมันก็ทำแบบทำร้ายมันนี่ ก็เอาง่ายๆอะพี่ๆเพื่อน เหมือนมันจะเข้ามาทำร้ายผมอะ แล้วผมก็ต้องป้องกันตัวเอง แล้วทีนี้ผมก็กลับบ้านไป ผมก็ไปเล่าให้น้องเฟิร์สฟัง น้องเฟิร์สก็บอกว่าดีแล้วนะ ที่โจไม่ได้เป็นอะไรอะ คือแบบถ้ายังไม่รีบออกมานี่คือโจโดนมันหนักแน่ ผมเลยจึงกลับมาดูและเอาน้องเฟิร์สมาด้วย หายไปไหนละ ลองมือบอกว่า
ลองมือเดินนี่เอง
อ๋อ มันหายนี่มันไม่เจอผมนะ เนาะ เนาะ นั่นนะ นั่นนะ นั่นแหละ น้องบอกว่าเบาๆนะ อายุเมทุยเมยอะ
เม
อ๋อ ไอที่เห่าอยู่นี่คือหมาป่านะ ผมถามน้อง เฮ้ย อะไรอะ อะไรวะ น้องบอกว่าไม่ต้องกลัวนะ ไม่เจอผมแน่นอน เวมีอยู่ นั่นแหละ เวมีอยู่อะ ว่า เดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟดูนะ ผมถามน้อง เดอชะเมมาว่า
มือมีลองจุละ
ฮะ
มือมีไว้อยู่ละ
มือมี เบยเหรอ
เบยอะ
เดี๋ยวน้องบอกว่าตั้งไฟดูไว้ เมเชีย
เม
แล้วก็เนาะ เออ เชอ เออ ก็เว้ย
บ้านหนูเองแน่
น้องบอกให้ตั้งไฟดูไว้นะ เข้าไปจะมีนะ โอ้โห ตั้งนานละ ก็อะไรเหี้ย เอาไกลในดำ เดี๋ยวผมจะส่องดูนะ เด้อ ใช่ไหมวะ เข้ามาแล้วครับ ขวา ไม่เจออะไรดู เปิดไฟทีเดียว เดี๋ยวลองเดินดูแบบ แต่อยากอะไรพี่อะ จะไม่ได้อะ เดี๋ยว ไป เดี๋ยวลองเดินดูว่า เหมือนนั่นแหละ น้อง มาทำอะไรอะ ยังไงก็ไม่เจอผมนะ ลองดู เลย ขวา ไม่รู้ว่ามันไปทางไหนนะ คือตอนปิดไฟนี่คือยังเจอนะ คือตอนเปิดไฟทีเดียวหายไปเลยนะพี่ๆเพื่อน คือไฟผมก็จะหมด เนี่ยว่า มาแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสีไฟดู โอเค สว่างขึ้นละ โอ้ คือแบบใบไผ่นี่คือหล่นเยอะเลยนะ ควรเนอะ อนอน ชาอนอนเนอะ อองนีขีดองเชีย เยมา เนโลนะ โจ โจ เมื่อเชลชี ก็เนอะ อองนีขีดองนะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย น้องฟันกระสือ เบิ้ลนั่นแหละ เฮ้ย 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 น้องฟันกระสือนะ มันจะเข้ามาทำร้ายน้องเฉย เบิ้ลนั่นแหละคว้า ฮะ
เอามาไอ้เยอะ
เออ เอามาไอ้เนอะ
นี่
คือมันจะกั้น เข้ามากั้นน้องนะ
อย่ารู้กล้องแน่
อะไรวะ อยู่ๆมันก็จะเข้ามาทำร้ายน้องนะ ไปก่อน เดี๋ยวออกไปข้างนอกกันเลย นู่นน่ะ พี่ๆ มันอยู่นู่นอยู่เลย ไปก่อน ออกไปข้างนอกกันก่อน เดี๋ยวออกไปเจอข้างนอกกันเลยครับ พี่ๆ เพื่อน ไป นี่ผมและน้องเฟิร์สก็ได้ออกมาข้างนอกโลเคชั่นแล้วใช่ไหม เมื่อกี้น้องเฟิร์สเหมือนจะโดนมันทำร้ายนะ คือน้องเฟิร์สตกใจเลย เอามีดฟันมาคูเนอร์มาเบิร์นั่นแหละ
เบอร์ไอ
เบอร์ไอนะ คือน้องเฟิร์สก็คือตกใจด้วย คือก็เดินตามหลังผม ผมก็เรียกน้องมาให้เดินข้างหน้า คือก่อนจะมาข้างหน้าผม คือน้องเจอปุ๊บ น้องก็เลยดึงมีดฟันแล้วก็วิ่งออกมา คลิปนี้ผมและน้องเฟิร์สก็ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไป พวกผมทั้งสองคนก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไว้เจอกันใน EP หน้าต่อๆไป และอย่าลืมติดตามผมไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย